ตอนที่หก ตะวันเย็น นายสังคุมทหารจำนวนมาก มาตั้งเป็นกองด่านอยู่ริมน้ำบ้านบึง เพื่อรับครัวและคุมไปส่งกรุง เพราะข่าวกองโจรพม่าที่คุมกันออกไปปล้นหมู่บ้านเมื่อวานซืน แล้วก็คุมทหารเที่ยวป่าวร้องให้ครัวต่างๆไปอาศัยอยู่ในด่าน ที่ไม่สมัครต่างก็หนีเข้าป่า บ้างก็ต้องใช้อำนาจต้อน แต่ศพพม่าที่นอนเรียงรายอยู่แทบฟากน้ำนั้น ยังทำให้นายสั่งไม่วายประหลาดว่าเพราะฝีมือใคร เพราะหากจะสู้กับกองทหารแล้ว นายสังก็จะต้องรู้เย็นนี้กองตระเวนที่นายสังคุมมีพลร่วมห้าสิบ ขึ้นมากระทุ่มด่าน เมื่อแรกจะตีค้องร้องเปล่า แต่คิดเห็นกันว่าไม่เกิดประโยชน์อันใด เพราะชาวบ้านพากันหลบหนีเข้าดงหมด จึงพากันคุมมาเงียบๆชาวบ้านหาบคอนเป็นแถวไปห้าหกคนกลางทุ่งข้างหน้า กำลังจะเข้าหมู่บ้าน เมื่อป้องหน้าสังเกตก็รู้ว่าชาวบ้านที่คอนหาบเหล่านั้นเป็นหญิงทั้งสิ้น จึงให้ม้าคอยอยู่ ส่วนนายกองกับพลอีกสิบคน ก็ควบลิ้วตรงไป หวังจะถามและบอกความให้รู้ เฟื่องเหลียวดู แต่กำลังแค้นก็คิดว่าเป็นกองม้าเจ้าทัพจะตามมาบ้าน จึงรีบเดินไม่เหลียวหลังอีก กระทั่งกองม้าตามมาทันกลางทุ่งแล้วเข้าล้อม ทั้งนายกองและนายหมู่ขาบ โจรจากหลังม้ารวดเร็วเหมือนจำได้ สองหัวใจของสองหนุ่มแม่กองและนายหมู่ ทั้งรักทั้งแค้น เมื่อเห็นหน้าจวงกับเฟื่อง อ้อแม่เฟื่อง ชะนายขาบพูดแล้วโดดเข้ายึดหาบ ลืมนึกถึงหน้าที่อื่นนอกจากรักกับแค้น แม่กองนั้นทำอารมณ์เย็น มองหน้าจวงและหัวเราะเยาะ พ้นฉันไปไหมละจวง คนเราไม่รักสบายก็ดีแล้ว หญิงอีกห้าหกคนที่มาด้วย ต่างไม่รู้เรื่องก็ร้องเอะอะตกใจ แต่ก็ต้องเงียบลงเพราะคำสั่งของแม่กอง และด้วยความลนลานของหมู่ขาบและนายสั่งนั่นเอง จึงลืมนึกถึงว่ากระบุงข้าวของหมู่หญิงนั้น ขนไปให้ใคร นอกจากสั่งคนให้อุ้มเฟื่องกับจวงขึ้นม้า อ้างว่าเป็นเฉลย และพวกพี่น้องของไอ้ทัพขบฏที่ฆ่าทหารหลวงแล้ว ก็คุมกลับไปด่านอย่างรีบร้อน พบไปเมื่อสักครู่ ในดงแสนมืดเสียงยุงป่าร้องหึงเรไรมันริ่งมาจากคบไม้นางเก้งและกวางเถื่อนก็มากินน้ำบึงซุบซิบใกล้ๆเสียงตีชุดเหล็กไฟ แสงไฟแลบเป็นประกายเพื่อก่อสุมกันยุงให้ม้า ทับมันนอนอยู่มืดๆห่างพวกพล ตรึกตรองไปถึงความที่เกิดเมื่อเย็นอย่างไม่น่าจะเกิด กลุ้มแสนกลุ้ม ป่านนี้เฟื่องคงร้องไห้ไม่หยุด และอีแฟงคงจะร้องไห้ยิ่งกว่าเฟื่องมาก เฟื่องมันน่ารัก แฟงมันน่าสงสาร แต่เมื่อคิดคิดแล้วก็อยากตายไปซะก่อนคนเดียวให้เฟื่องแฟงมันอยู่ค้ำฟ้าคอยคนอื่น ยิ่งตรองยิ่งหนักใจ ศึกสักห้าร้อยก็จะตัดกลางได้ไม่ยาก แต่อีเฟื่องอีแฟงทั้งสองนี้หนักใจยิ่งกว่าศึกใหญ่ จะมัดใครกัน แฟงหรือเฟื่อง อย่าเลย เอาดาบแทงอกควักหัวใจกูซะเองจะดีกว่ามันคิดวนเวียนอยู่พักใหญ่ เสียงฝีเท้ามาวิ่งไกลๆก็นึกรู้ว่าเจ้าเคลิ้มคงกลับจากส่งแฟง และมันก็กระหายฟังความจากที่เจ้าเคลิ้มมาบอก เจ้าเคลิ้มควบจนเลยมันนั่งไปราวกับหนีใครมา ต่อเมื่อเรียกจึงหวนกลับมึงควบยังกะหนีพม่าเทียวละ เคลิ้มหอบหักหัก ความใหญ่ซะอีกแล้วพี่ทัพ อะไร เกิดความ ทำไมเฟื่องกับแฟงทะเลาะกันงั้นหรือ เปล่าเปล่าเคลิ้มโบกมือ ไอ้สังคุมคนมาพบแม่เฟื่องเมื่อกลับจากส่งข้าวพวกเรา เลยรั้งตัวไปหมดทั้งเจ้าจวงด้วยฮะ มึงว่าเฟื่องกับอีจวงถูกจับงั้นเหรอ ใครบอก พวกผู้หญิงที่กลับไปพร้อมนั่นแหละ มันร้อง อ้าว แล้วลืมข้ออื่นๆสิ้นสั่งเจ้าเคลิ้มผูกม้าเร็วใครหลับทิ้งมันไว้นี่ กองไฟทุกกองที่ก่อเลยงดหมด ม้าผูกอ่านพร้อมในชั่วอึดใจ ไอ้เราผกหน้าผกหลังคล้ายจะรู้ว่าออกศึก เสียงตะโกนสั่งที่คนทั้งกองจะต้องเชื่อ ควบจนกว่าจะทันทัพไอ้สัง เมื่อใครไม่เห็นสมควรก็อย่าตาม ทิ้งกูให้เป็นขบถคนเดียวเถอะเจ็บใจนัก แล้วไอ้เราก็โจรออกไม่รั้งรอใคร แต่ไอ้กองโจรก็ห่อติดตามมาทั้งกอง ควบขยับฝีเท้าเร็วขึ้นทุกขณะ กระทั่งพ้นดงแล้วมันก็หวนนึกเป็นห่วงแม่และคนอื่นๆที่บ้านกำนัน จึงมุ่งหน้าแวะเข้าหมู่บ้าน คนทั้งเรือนกำลังนั่งเป็นทุกข์ กำนันกระทุ่มด่านตกใจไม่น้อยกว่าคนอื่นๆ พอเจ้าทัพย่างขึ้นเรือน ก็เห็นแม่ร้องไห้โฮใหญ่ แล้วรำพันถึงเจ้าจวง อีแฟงมันคงเป็นอีแฟงที่นั่งเฉยเมย ชำเลืองตามอง เห็นหน้าอีแฟงแล้วก็นึกถึงเฟื่องที่เคราะห์ร้ายเพราะห่วงเอาข้าวไปส่ง และอีแฟงก่อเรื่อง จึงรีบกลับมาให้ไอ้สังจับกลางทาง ทับตรงเข้าปลอบแม่ก่อนจะพูดกับใครอื่น คอยฉันก่อน ถึงอย่างไรฉันคงทันทับไอ้สัง ในค่อนคืนนี้แล้วจะย่ำเสียให้แหลก เมื่อไม่ได้อีจวงกับเฟื่องคืนมาแล้ว ก็เป็นอันว่าสิ้นวาสนาฉัน แม่เจ้าทัพอยากจะห้าม แต่ความอาลัยในลูกสาวแกมีอยู่มาก จึงได้กล่าวแต่เป็นคำกลางๆระวังหน่อยลูกเอ๋ย ดูการควรไม่ควรซะก่อน อย่าด่วนหักโหมด้วยฤทธิ์โทโสจะเสียการ ขอให้เองชนะเถอะ ทัพกราบรับพร และแบ่งพลไว้ห้าคนให้อยู่เป็นเพื่อน และไอ้คนทั้งห้านี้มันสู้ตาย เมื่อมีโจรหรือกองหลวงคุมมาจับ แล้วก็ลงเรือนไป พอนั่งหลังไอ้เราเหลียวเห็นแฟงมันมาชะแง้หน้ามองที่ประตูตะคุ่มตะคุ่ม เลยคิดไปถึงในดงเมื่อบ่าย ในดงที่เฟื่องจากมา แล้วก็จากไปลับหน้า ในดงที่เปลี่ยนใจมันให้รวนเร แล้วกระสันใจถึงดงไม้เปลี่ยวที่กอดอีแฟงมัน เหลียวแลเหมือนจะสั่งว่า อยู่ก่อนเถิดแฟงเอ้ย ถ้าวาสนายังอยู่ พี่ก็คงได้กลับพร้อมด้วยเจ้าเฟื่องอีจวง แต่เมื่อเข้าตาร้าย เอ็งจะเห็นพี่แต่มื้อนี้เท่านั้น แล้วก็เตือนไอ้เราเพ่นโผนนำกองม้าออก กองม้าซึ่งประจันศึกและตะลุยละเอียดมาแล้วตลอดแดน ฝ่าทุ่งมืดย้อนตลบโฉมหน้าไปทางสแกโซม ซึ่งทัพมันเข้าใจว่านายสังจะนำกองไป จนใกล้สว่างของคืนนั้น กองม้าตระเวนของนายสัง จึงมาถึงด่านพัก สังและนายขาบไม่ใยดีกับเสียงคร่ำครวญหรืออ้อนวอนต่างๆนานาของจวงกับเฟื่องอีกเลย เพราะคิดไม่ไว้ใจอยู่เสมอว่า สองหญิงนี้ ถึงจะอย่างไรก็มีกองม้าที่ลืออำนาจคอยติดตามช่วยเหลือเสมอ หากชักช้าอยู่ก็คงจะเสียทีถูกชิงไปอีก และเหตุสำคัญที่ทำให้นายกองเกิดประหวั่นพรั่นใจ ก็ด้วยศพพม่าที่นอนเรียงรายอยู่แถบสแกโซม เพราะถ้าหากกองโจรพม่าจะถูกตีย่อยยับด้วยฝีมือทหารกรุงแล้ว นายสังจะต้องรู้และเป็นผู้นำกอง แต่นายสังเพิ่งยกมาถึง ฉะนั้นก็ไม่มีใครอื่นที่จะห้าวหาญเข้าหักกองพม่า มีแต่จะหลีกหนีไป นอกจากกองโจรไอ้ทัพ ครัวทั้งหมดที่ต้อนมาได้รวมคนเกือบร้อย บ้างร้องไห้บ้างดีใจที่จะได้เข้าอยู่กรุงนอนตาหลับ เมื่อจัดแจงทหารคุมเรียบร้อยก็ยับยั้งอยู่ คอยสว่างจึงจะยกกองเป็นการสะดวก เฟื่องกับจวงทอดอะไรในชีวิตของตน ปรับทุกข์กันจนไม่รู้จะปรับอย่างไร เพราะถึงหากทัพมันจะยกมาทัน ก็เหลือช่วย กองม้าคุมและนายพลเท้าของพ่อสัง มีนับร้อยร้อย ถ้าเจ้าทัพมาก็คงละเอียดกลับไปเท่านั้น สว่าง เมื่อพวกครัวและทหารกรุงหากินเรียบร้อยแล้ว นายกองก็แบ่งทหารอยู่ด่านไว้ครึ่งหนึ่ง เพื่อคอยรับครัว และคุมหมู่บ้าน ส่วนครึ่งเหลือนายสังกับนายขาบ เป็นผู้ควบคุมแบ่งเป็นปีกเดินล้อมครัว ยกไปแต่เวลาเช้า พร้อมด้วยเฟื่องและจวง ข้ามลำน้ำบ้านบึงริ้วกระโดง ผ่านไปตามด่าน ซึ่งวางทหารรายทางไว้แต่เมื่อยกมา ล่วงเดือนอ้ายและพ้นมากระทั่งเดือนยี่ย่างข้างแรม วิเศษชัยชาญและแขวงอื่นรอบกรุงกำลังเป็นเมืองหนาว ถึงฟ้าจะโปร่งและห้วงหาวหมดเมฆ แต่ทว่าทุ่งและผืนนามีหมอกจัด ความหนาวของฤดูกาลก็เป็นธรรมดา แต่วิเศษชัยชาญและแคว้นอื่นเวลานี้ กำลังหนาวศึกมาตั้งแต่ท้ายเดือนอ้าย ป้อมรอบกรุงเอาปืนใหญ่ขึ้นประจำ แล้วตั้งพิธีบวงสรวงเทพรักษ์เพราะหัวเมืองทั้งปักใต้ฝ่ายเหนือเวลานี้ เสียแก่พม่าข้าศึกไปหมดสิ้นแล้ว วัดวาอารามกระทั่งโบสถ์และวิหารน้อยใหญ่ ถูกรื้ออิฐไปก่อกำแพงล้อมเป็นค่ายใหญ่ของพม่า ด่านทางอุทัยละเอียดไปด้วยทัพพม่าเดิน แล้วตั้งค่ายอยู่ประจำแขวงวิเศษชัยชาญ หลังคาเรือนและกระท่อมทับโรงนามอดเป็นเถ้าถ่านลง กองเดินนับไม่ถ้วน ทุกหย่อมหญ้าระส่ำระสาย ศพตายในเพลิง ศพนอนกลางดินเมื่อถูกโจรพม่าปล้น เด็กอ่อนตายเพราะแม่เด็กมันตายไปก่อนผู้เฒ่าหรือชายฉกรรจ์ทั้งหลาย ดาบพม่าปลิดชีวิตไปแล้วนับไม่ได้ แต่ผู้หญิงถูกปล้นริบตัว ลูกสาวและบุตรธิดาใครอื่นต้องจากเหย้า ด้วยมือโจรอุ้มขึ้นนั่งม้าไปส่งยังค่ายใหญ่ วิเศษชัยชาญกำลังจะเป็นเมืองร้าง กระท่อมและโรงเรือนถูกเผาพินาศทุกวัน หากไม่เผาเรือนและกระท่อมนั้นก็ร้างเจ้าของ ด้วยผู้คนอพยพพากันหนีร้อนขึ้นอยู่บ้านบางระจันแทบหมดสิ้น ด้วยความปลื้มที่จะได้สุขของนายกองกับหมู่ขาบด้วยฤทธิ์น้ำเมาที่นายกองดื่มให้ใจกล้าและครึกครื้น เมื่อแบ่งทหารและคุมครัวมาครึ่งหนึ่งแล้ว ก็แบ่งอีกครั้งหนึ่งให้คุมต่อไปเพื่อข้ามน้ำส่งเข้ากรุง แต่เฟื่องกับจวงต้องยับยั้งอยู่ก่อน เพราะราชการของนายกองและหมู่ขาบคู่ใจ ซึ่งจะต้องคอยรับแล้วส่งครัวเข้าเมือง จนกว่าจะมีคำสั่งเรียก ตั้งแต่ท้ายเดือนสิบสองกระทั่งเดือนยี่ เกือบจะครบสองเดือน บ้านพรานหากจะตกอยู่ในเขตแขวงที่พึงสยองด้วยข่าวศึกโจรพม่า ซึ่งเมื่อแรกก็เข้าปล้นค้นทรัพย์แต่เวลากลางคืน เดี๋ยวนี้โจรนั้นหาเลือกว่ากลางคืนหรือกลางวันไม่ แต่การที่นายกองสังกับหมู่ขาบจำใจอยู่บ้านพรานกับเฟื่องและจวงต่อมา จนจะย่างสองเดือน ก็เพราะกำลังทหารที่แยกไว้นั้น ต่างพากันหนีหายหมด ด้วยไม่มีนายคุมและเกรงภัยจากกำลังของโจรพม่า คอยกำลังเพิ่มจากกรุงเล่าก็เงียบหายหมด เพราะประตูกรุงเวลานี้ปิดสนิท ห้ามผู้คนเข้าออก ส่วนพลซึ่งเหลืออยู่แต่เพียงน้อย ก็จำอยู่กับในสังต่อไป ด้วยความยากแค้นกันดาร และต้องออกลาดตระเวนหาอาหารตามหมู่บ้านมาสู่กันกินแทบทุกวัน ฝ่ายจวงกับเฟื่องก็คร่ำครวญถึงกระทุ่มด่านโน้นอยู่ไม่วาย